บทสวดเมตตาอย่างกินจิอย่างกิเจิกุสลังกรรมมังสเพหิพเตหิกตังบุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอัศมิงธานีอธิคตาธิคายยกาสัทธาหนตุสุพิตาหนตุทุกขาปมุจจนตุมาตาปิตาสุพิตาหนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพยติกาสุพิตาหุนตุกทุขาปมุจจนตุสัพเพปิสา สัพเพยขาส ical, ัพเพเปตาสุขิตาหวนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพอาจาริยุปัจชายสุขิตาหนตุทุขาปมุจันตุสัพเพนคตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุขาปมุจันตุสัพเพสามาตินังสัมมิชันตุโบ อวสวดบูชาหลวงปูทวดนโมโพธิสัตโตอคันติมียะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมียะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยะอิติภควาปันติธานาคาธายาเทวดาสันติวิหาราวาัสนีถูเปคาเรโพธิคาเรตาหิงตะหิงตาธรรมมาธาเนนะพระวันตุปุชิตาสดถิงกรนเดถาวิหารามันเทเรเทระจามมชานาวกาจัพพิโคโวสารามิกาธานาปฏิ อุปาสกาคามาจากเทสานิขมาจากอิสราสปานาพุตาสุขิตาเพาวันดุเตชาระพุชาเยปิจาอันทสัมภวาสังเสชาตาอัทธวุปปัติกานิญานิการธรรมาวดังปฏิจเตสัพเพปิทุกัสะกรุนตุสังขยังถาตุจีรังสตังธรรมูธรรมัทราจะปุคลาสังโคโหตุสมโควาอัธยาจหิตายจ่าอัมเหรคตุสตังโมสัพเพปิธรรมจริโนวุติสัมปปูเนยามะธรรมเมอริยปะปะ อริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสเพปิปานินโนพุทธ,ธาสาสเนสัมมาทารังปรวนฉันโตกาเรเทโวอวัสตุวุธิภาวายะสัตนาสัมิทงังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอันตระชังยินจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชนโนปะชังรักขันตุสัพพาทา เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจานนิทุกขาเพยังปัตตาจานนิพยาโสกปัตตาจันิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธยาทังทันตุสทยาสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขันันตุเทวตาคาตา สุมังคระคาถาโหตุสัพพังสุมังคังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสถีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสถีโหตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังคังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถีโหตุนิรันตรง สัพเพพุทธาพระลังัตาปัญจกนันจะยังพลังกานันานจะเดชนาลักขันิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระลังัตาปัญจกนันจะยังพลังกานันจานจะเดชนาลักขันภณิสสะปะโสสัพเพพุทธาพร่ลังตาปัญจกนันจะยังพลังกัันตานจะเดชนะลักขันิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระลังัตาปัญจกนันจะยังพลังกานันจานจะเดชนะลักขันปริสสัปะโสสัพเพพุทธาพระลังัตาปัญจกนันจายังพลังกานันัานจะเดชนาลักขันปริสสงปะัง อาหารหันตานันจเตชะรักันพนิสัพโสัพเพพุทธาพระรัปตตาปัญเจคันจายังพรางอรหันตานันจเตชะรัันพมิสัพปสุปเพุทธาพระัปตตาปัญเจนันจายังพางอาหันตานันจเตชะรักพนิยสัพโสุเทพุทธาพระปัตตาปัญเจคันจายังพรังอรหันตานันจเตชะรักขันพณนิสัพปสโ ด้วยามาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัพพาัยพุทธะพุทธมนีข้าพเจ้าขอน้อมก้าวอุทิศถวายเป็นพระชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสด็จผาบรมราชนินีนาพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงผู้เสด็จสูสสออ่สวรรคารัยขอในสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภยัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งไรายได้อาสุจริตมั่นคงมีสัมมาอาชีพอนชอบธรรมคำว่า ไม่มีอดอยากยากจนขออจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพทวาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในเุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดสถิีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวลมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งอมูลเลสได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยด้วยกุฏธธานุภาพเทวานุภาพและฤิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อมนวยผลให้เป็นสร่มงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเธอ